พวกเราไปด้วยนะ
ครับผม
ครับผมเชิญเลยครับ
ถ่ายอยู่เกรงใจ
ไม่เป็นไรเข้าได้เลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
ใครกด
ฝั่งนู้นกดให้ครับ
ตกใจที่มันไปได้ไงเนี่ย
ถ่ายแม่ตอนอยู่กลางทางด้วย
เนี่ยนะครับ อันนี้มาเที่ยววัดกันเหรอครับ
มาเที่ยว วัดที่แบบคริสต์ใช่ไหมเขาพูดว่า
ไป
อ๋อ
โบสถ์มันโบสถ์ครับ
สร้าง
เป็น
เป็นโบสถ์
อาคาร
โบสถ์
คริสต์
ใช่เป็นโบสถ์
มาดูสถาปัตยกรรม
เอาเป็นโบสถ์คริสต์เหรอเห็นเรียกวัดนึกว่า
ใช่เป็นโบสถ์
เป็นโบสถ์
วัดไทย
เป็นโบสถ์คริสต์
คริสต์แต่ทรง
อ๋อเป็นโบสถ์คริสต์เลยเหรอ
ใช่มันเป็นเหมือนออกพวกอะไรยุโรปลงมานั้นนะ
อืม
เหมือนแบบยุโรป
อ๋อค่ะ ดีใจที่เราได้เจอกัน
ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่เราไปอยู่ใน Facebook กันด้วย
นี่เพื่อนผมเขาเป็นเจ้าถิ่นที่นี่
จริงอ่ะ
อาจจะสอบถามเขาได้
นี่มีคนคุมแล้วสบายใจ
ค่ะมีหน้าสบาย
รอดแล้วพวกเรา
<laughs> ระวังนะครับ
เชิญเลยคุณเลยลุยเลยเดี๋ยวคุณยายค่อยไป
จื้อปึ๊บ โอเค เอามาเดี๋ยวผมช่วยจับไว้ให้มาเลยครับ
เก่งมากค่ะแม่
ครับ
นี่เดือนนี้ 90
ขอบคุณมากครับ
ทำความดีและดูแลผู้ใหญ่
แล้ว